ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สโมสรอาร์เซนอลเดินทางมาถึง 3 แยกวัดใจว่า จะเอาอย่างไรกับกองหน้าเป้าหมายอเล็กซานเดอร์อีซักแห่งเรอัลโซซิดาดเมื่อทางต้นสังกัดนักเตะไร้ความประนีประนอม บอกหากอยากได้แข้งสวีดิชต้องจ่ายไม่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญา 67 ล้านปอนด์ รายงานจากเดียโดสปอร์ตว่าปืนใหญ่ shortlist ผู้เล่นตำแหน่งหอกเป้าไว้ 3 คน คือโดมินิกคาเวิร์ตเลวินจากเอเวอร์ตัน เลาตาโรมาร์ติเนสจากอินเตอร์มิลาน วิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลี และอีซัก ซึ่งแน่นอนว่าทับเส้นกับบาร์เซโลนาซึ่งหมายตาเช่นกันฐานะแผน 2 อย่างไรก็ตามด้วยสัญญาของกองหน้าวัย 22 ปีที่เหลือกับโซเซดาดถึงมิถุนายน 2026 ทำให้ต้นสังกัดถือความได้เปรียบในการต่อรอง ยืนกรานปล่อยในค่าฉีกสัญญาเท่านั้น ซึ่งทีมของเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้ามองว่าแพงแบบไม่สมเหตุผล หากอยากได้เงินสมควรลดราคาลงมาไม่ต่ำกว่าครึ่ง สำหรับผลงานหัวหอกไซส์6ฟุต3นิ้วซีซั่นนี้ก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่ เล่นไป 29 นัดทุกรายการทำแค่ 8 ประตู 3 แอสซิสต์ ซึ่งเพราะราคาที่เฟ้อแบบไร้เหตุผลนี่เองทำให้อาร์เซนอลอาจปัดฝุ่นแผนงานต่อสัญญาอเล็กซองลากาแซตกัปตันทีมที่จอหมดข้อผูกมัดซีซั่นนี้ทว่ายังลงเตะด้วยความเป็นมืออาชีพ ล่าสุดยิงประตูชัยเกมปราบวูฟ2-1 จนผลงาน 19 เกมลีกทำ 3 ประตู 5 แอสซิสต์ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเปิดเผยนิโคล่าเปเป้ฮีโร่ของทีมจากนัดล่าสุด สปิริตแรงกล้าขอลงสนามทั้งที่ภรรยาเพิ่งให้กำเนิดทายาทคนที่ 2 เปเป้เป็น super sub ของอาร์เซนอลในเกมแซงชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน 2-1 เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังลงสำรองทำประตูตีเสมอให้ทีมในนาทีที่ 82 และจ่ายบอลให้อเล็กซองลากาแซตยิงไปฉลับมือโชเซ่ซาเปลี่ยนทางเข้าประตูในช่วงทดเจ็บ แต่ก่อนจะเป็นฮีโร่ของแฟนบอลปืนใหญ่ เปเป้เกือบไม่ได้อยู่ในทีมเนื่องจากภรรยาของเขาเพิ่งคลอดลูกคนที่ 2 ได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมง อาร์เตต้าเปิดเผยว่าลูกของเปเป้เพิ่งคลอดเมื่อคืนวานก่อนเกมนี้เอง ตอนประมาณตี 2ถึงตี 3เขาส่งข้อความมาบอกผมว่าผมพร้อมมาช่วยทีมนะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากมิตรภาพอันอบอุ่นและความสามัคคีในทีม ตำนานปืนวอนอาร์เซนอลมอบสัญญาลากาแซตอีก1ปี เลพาเลอร์อดีตกองกลางอาร์เซนอลต้องการให้ต้นสังกัดเดิมของตนต่อสัญญากับอเล็กซองลากาแซตออกไปอีก1ปี หลังจากที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้เป็นอย่างดีในช่วงหลัง ตามรายงานจากเมโทร ดาวเตะวัย 30 ปีมีส่วนสำคัญในการช่วยเดอะกันเนอร์เอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันไปได้ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งผลการแข่งขันดังกล่าว ช่วยทีมของมิเกลอาร์เตต้ามีลุ้นในการทำอันดับท็อปโฟร์มากขึ้น พาเลอร์ได้กล่าวชื่นชมลากาแซตและเชื่อว่าเขาควรจะได้สัญญาใหม่เพิ่มเติมอีกอย่างน้อย1ปี ในขณะที่สัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ เขาเป็นผู้เล่นที่มีส่วนสำคัญเพราะนักเตะดาวรุ่งมองเขาเป็นตัวอย่างอยู่ในขณะนี้ การทำงานของเขาเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นยอดเยี่ยมมาก จังหวะการจบสกอร์ของเขาอาจจะต้องทำให้ดีกว่านี้อีกนิด เขาอาจจะทำประตูได้ไม่มาก แต่เขาเป็นตัวอย่างที่ดีในคืนนี้ ผมหวังว่าอาร์เซนอลจะตกลงต่อสัญญากับเขา มันจะไม่เหมือนกรณีสัญญาของเมซุตโอซิลและปีแอร์เอมริกโอบามยอง คุณอาจจะให้เงินเขามากหรือน้อยกว่า และเขาจะต่อสัญญาออกไปอีก1 ปี เพราะคุณต้องการกองหน้าในช่วงซัมเมอร์หรืออย่างน้อยก็1คน ลากาแซตสามารถเป็นนักเตะที่มีความสำคัญอย่างมากในห้องแต่งตัว ในอนาคตสำหรับพวกดาวรุ่งด้วย พาเลอร์กล่าว ตำนานปืนหนุนอาร์เซนอลมองข้ามแมนยูไนเต็ดขึ้นไปแย่งที่ 3 กับเชลซี ลีดิกสันตำนานฟูลแบ็กอาร์เซนอลออกโรงกระตุ้นทีมรักว่าให้มองข้ามคู่แข่งแย่งอันดับ 4 อย่างแมนยูไนเต็ดเพราะพวกเขามีโอกาสเบียดแซงเชลซีขึ้นคว้าอันดับ 3 ได้จริงจังในฤดูกาลนี้ สมมติถ้าผมอยู่ในห้องแต่งตัวของอาร์เซนอลชุดปัจจุบันนะ ผมจะบอกกับเพื่อนร่วมทีมทุกคนว่าให้มองข้ามแมนยูไนเต็ดเพราะเราสามารถเบียดแย่งคว้าอันดับ 3 มาจากเชลซีได้จริงๆ ดิกสันกล่าวกับ Amazon Prime โดยจำนวนเกมตกค้างที่เหลืออยู่ หากคว้าชัยชนะได้ทั้งหมดก็จะตามหลังเชลซีอยู่แค่ 2 แต้มเท่านั้น ขณะที่จากวันนี้ไปจนถึงจบฤดูกาลพวกเขาต้องกรำศึกหนักเพราะมีเกม UCL ให้เล่นกลางสัปดาห์ ขณะที่เรามีเวลาพักเตรียมทีมอย่างเต็มที่เพราะโปรแกรมโล่งกว่าพอสมควร ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถ้ากัปตันทีมตอนนี้คือโทนี่อดัมส์เขาจะลุกขึ้นเดินไปรอบๆห้องแต่งตัวเพื่อปลุกไฟในตัวเพื่อนทุกคนให้ลุกโชนว่าพวกนายรู้ใช่ไหมว่าเราไปได้ไกลแค่ไหนในฤดูกาลนี้ จงลืมแมนยูไนเต็ดไปซะ เพราะเรากำลังพุ่งทะยานไปโค่นเชลซี เหล่าผู้เล่นอาร์เซนอลแสดงคาแรคเตอร์อันสูงส่งระดับนั้นออกมาให้เห็นแล้วจากเกมพลิกชนะวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อคืนก่อน ฉะนั้นผมจึงอยากจะบอกพวกเขาว่าจงรักษาพลังใจอันยิ่งใหญ่ไว้ อย่ายอมแพ้ง่ายๆ หากยังมีความหวังอยู่ แม้มันจะยากแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายผมอยากยกเครดิตให้อาร์เตต้าที่พาพวกเรากลับมายืนอยู่บนจุดนี้ได้อีกครั้ง การตัดสินใจของเขาถูกต้องทุกอย่าง ทั้งในและนอกสนาม ขนาดเปเป้ที่ดูเหมือนจะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังสร้างความแตกต่างอย่างมหาศาล จนช่วยให้เราคว้าแต้มสำคัญมาครองได้ นี่แหละของจริง ชัยชนะที่มากกว่า 3 คะแนน อีกหนึ่งบทพิสูจน์ของอาร์เซนอลที่ทำให้เห็นว่าสามารถลุ้นท็อปโฟร์ได้เต็มตัวคือการเอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันได้ในเกมล่าสุด นี่คือเกมที่ชัยชนะมีค่ามากกว่า 3 คะแนน เพราะเป็นการเจอกับคู่แข่งที่มีเป้าหมายเดียวกัน เป็นเกมที่เรียกได้ว่าไปกลับ 6 คะแนน อาร์เซนอลเพิ่งชนะวูล์ฟส์หวุดหวิด 1-0 ที่โมลินิวกราวด์เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว และทัพหมาป่าก็ได้โอกาสแก้มืออย่างรวดเร็ว แต่เปลี่ยนสังเวียนมาเป็นเอมิเรตสเตเดียมของทีมปืนใหญ่ ขุมกำลังของมิเกลอาร์เตต้าแทบไม่ต่างจากเดิม กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ที่ได้ใบแดงในนัดแรกพ้นโทษแบนกลับมาลงตัวจริงทันที แทนตำแหน่งของเอมิล สมิธ โรว์ที่มีการป่วยจนไม่มีชื่อในทีม ความผิดพลาดตั้งแต่ 10 นาทีแรกเปิดโอกาสให้วูฟออกนำรวดเร็วจากการยิงของฮวางฮีชาน จังหวะนี้กาเบรียลมากันเยสพลาดมากกว่าใครเพื่อนที่ส่งคืนหลังไม่ดีฮวางฮีชานอาศัยลูกขยันสปีดเข้าถึงบอลได้ก่อนเบนไว้ก่อนแต่นี้อารอนแรมสเดลและยิงมุมแคบเข้าไปอย่างเฉียบขาด แผนการเล่นของอาร์เซนอลต้องปรับทันทีหลังเสียประตูเร็ว พวกเขาพยายามต่อบอลเน้นความชัวร์มากขึ้น เพื่อไม่ให้โดนเพิ่ม โจทย์แรกที่ตั้งเอาไว้กับการยิงประตูนำก่อน ต้องเปลี่ยนเป็นตามตีเสมอให้ได้ วูฟได้ประตูนำเร็วก็เข้าทางเลย พวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกมรับที่ดีที่สุดอันดับ 2 ของลีกอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าแลกทุกจังหวะ แต่คอยไล่ตอดไล่แซะให้อาร์เซนอลเสียบอลแล้วโต้กลับทันที ความคล่องตัวและความเร็วของดานิเอล โปเดนส์ทำเอาเกมรับปืนใหญ่มีรูรั่วพอสมควร เขาสร้างโอกาสงามๆให้เพื่อนหลายครั้ง เพียงแต่จังหวะสุดท้ายไม่คมพอ จึงนำเพียงประตูเดียว ครึ่งหลังอาร์เซนอลมีสมาธิมากขึ้นในการเล่น เกมรับเริ่มรับมือและปิดจังหวะสวนกลับของวูฟได้ดีขึ้น จุดเปลี่ยนที่ทำให้อาร์เซนอลพลิกสถานการณ์ได้คือตัวสำรองที่มิเกล อาร์เตต้าส่งลงมา ทั้งนิโคล่าเปเป้และเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ในหลายนัดที่ผ่านมาเปเป้แทบไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันในเวลาที่ได้โอกาสลงเล่น แต่นัดนี้มีส่วนในชัยชนะอย่างยิ่ง หลังทำประตูสุดสวยตีเสมอให้ทีม และคนที่จ่ายมาให้ก็คือเอ็นเคเทียนั่นเอง นอกจากทำประตูตีเสมอแล้วเปเป้ก็เป็นคนทำชิ่งให้อเล็กซองลากาแซตยิงประตูชัยช่วงทดเจ็บ ซึ่งต่อมาพรีเมียร์ลีกเปลี่ยนเป็นให้โชเซ่ซาปัดบอลเข้าประตูตัวเอง เพราะวิธีการยิงของลากาแซตไม่ตรงกรอบ ในช่วงครึ่งหลังที่วูฟรับแน่นและถ่วงเวลาแทบทุกจังหวะที่มีการฟาวล์หรือหยุดเกม อาร์เตต้าตัดสินใจถูกต้องที่เลือกถอดกองหลังอย่างเซดริก ซัวเรส แล้วส่งเอ็นเคเทียลงไปเพิ่มในเกมรุก วูฟเล่นด้วยความฮึกเหิมและมั่นใจกับสกอร์นำ1-0 จนเข้าสู่ 10 นาทีสุดท้าย แต่พอโดนตีเสมอเข้าไปก็ทำให้การเล่นรวนอย่างเห็นได้ชัด จากที่รอรับโต้และใช้ทุกจังหวะเพื่อถ่วงเวลากลายเป็นเริ่มลังเล จะปักหลักในแดนตัวเองอย่างเดียวก็รอโดนอีก จะบุกแลกหมัดก็ทำได้ไม่สุด โมเมนตัมและวิธีการเล่นต่างจากอาร์เซนอลโดยสิ้นเชิง ทีมปืนใหญ่ไม่ต้องคิดอะไรมาก นอกจากเดินหน้าบุกแหลกเพื่อยิงประตูคืนให้ได้ และก็ทำสำเร็จในเสี้ยววินาทีท้ายๆของการทดเจ็บที่แทบจะหมดเวลาอยู่แล้ว อาร์เซนอลแซงชนะสุดดราม่าในช่วงทดเจ็บ และย้ำแค้นวูล์ฟแฮมป์ตันได้เจ็บแสบอีกนัด เป็นฉากจบที่สวยงามและดีที่สุด เท่าที่แฟนปืนใหญ่จะคาดหวังได้ ปืนใหญ่ไล่จี้อันดับ4แมนยูไนเต็ดเหลือเพียงคะแนนเดียวแถมแข่งน้อยกว่าอีก 2 นัด นอกจากนี้ก็ทิ้งห่างวูฟเพิ่มเป็น 5 คะแนน และทิ้งสเปอร์เพิ่มเป็น 6 คะแนน ไม่เพียงแค่คะแนนในตารางที่ดีมากสำหรับการลุ้นท็อปโฟร์แต่บรรยากาศหลังชัยชนะสุดระทึก ยังทำให้ความเชื่อมั่นและสปิริตภายในทีมพอกพูนมากยิ่งขึ้น แฟนบอลในสนามและทั่วโลกที่ชมการถ่ายทอดสด ต่างสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านบวกมากมาย นับตั้งแต่อาร์เตต้าเข้ามาคุมอาร์เซนอลในปลายปี 2019 เขาไม่เคยพาทีมแซงชนะคู่แข่งในลีกได้เลย หากสกอร์ตามหลังในครึ่งแรก แต่พอทำได้ครั้งแรกก็เป็นเกมที่สำคัญที่สุดอีกนัดในฤดูกาลและเกิดขึ้นในช่วงเวลาสำคัญที่ไม่มีใครอยากพลาด อาร์เตต้าถึงขนาดบอกว่า ตอนนี้ทีมอยู่ในสถานการณ์ที่ดีอย่างมากในการติดท็อปโฟร์ความทุ่มเทและสปิริตของพวกเราในช่วงครึ่งหลัง ถือเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เรามีโอกาสดีที่จะแซงแมนยูไนเต็ดอย่างที่เราต้องการ เราต้องมองไปทีละเกม และเกมต่อไปของเราก็คือการเจอกับวัตฟอร์ด ตอนนี้เรามีเกมให้ลงเล่นอีก 14 นัด และเราต้องพยายามเก็บชัยชนะให้มากที่สุด นั่นคือเป้าหมาย ก้าวไปทีละนัดทำภารกิจของตัวเองให้ได้ ท็อปโฟร์ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ